ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ทานยาแก้ปวด หรือฉีดยาเพื่อลดอาการปวดครับ ถ้าทำทั้ง3-4อย่างนี้ละ อาการไม่ดีขึ้น ต้องทำยังไงครับ
จริงๆการรักษาโรคข้อเข่าเสื่อมนะฮะจริงๆควรจะเริ่มรักษาตั้งแต่ตอนที่เป็นน้อยๆนะฮะ เราไม่ควรจะปล่อยให้เป็นระยะสุดท้ายระยะที่แบบขาโก่งเรียบร้อยแล้วถึงจะเริ่มมารักษานะฮะโรคพวกนี้เนี่ยยิ่งเรื้อรังนะฮะยิ่งรักษาได้ยากแต่สมัยก่อนเนี่ยการรักษาเนี่ยจะเป็นการรักษาแบบปลายเหตุนะฮะคล้ายๆควบคุมอาการนะฮะใช้ยานะครับยาลดอักเสบยาคลายกล้ามเนื้อการฉีดสารเข้าข้อเข่าหรือสเตียรอยด์อีกตัวนึงก็คือน้ำเลี้ยงข้อเข่าเสื่อมแต่โรคพวกนี้เนี่ยไม่ได้ทำให้ตัวผิวข้อที่เสื่อมเนี่ยดีขึ้นการรักษาแบบกินยาฉีดยาพวกนี้เนี่ยมันทำได้แค่ยื้อเวลาเฉยๆนะฮะซึ่งสุดท้ายเนี่ย ตัวโรคมักจะดำเนินต่อไปเรื่อยๆอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าตัวผิวข้อเนี่ยมันไม่ได้ดีขึ้นจากการใช้ยาฉีดยา คนไข้มักจะต้องไปจบที่การผ่าตัดต่อให้เรารักษาพวกนี้ไปเนี่ยคนไข้ ไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุคุณภาพการใช้ชีวิตก็จะน้อยลงเรื่อยๆนะฮะ แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยฮะด้วยวิทยาการที่มัน ล้ำหน้าขึ้นนะฮะ เราเชื่อว่าณปัจจุบันเราสามารถทำให้ตัวหลุมนะฮะที่ผิวข้อเนี่ยที่มันเสื่อมไปแล้วเนี่ยสามารถเกิดการเจริญเติบโตเกิดการฟื้นฟูได้เพราะการที่เราจะเดินได้โดยที่ ไม่มีอาการเจ็บเดินได้ดีเนี่ยมันไม่ใช่ว่าผิวข้อดีอย่างเดียวนะฮะจำเป็นที่จะต้องมีกล้ามเนื้อมีเส้นเอ็นที่แข็งแรงร่วมด้วยนะฮะแต่การที่จะมีกล้ามเนื้อมีเส้นเอ็นที่แข็งแรงด้วยเนี่ย คงไม่ได้เกิดจากการกายภาพการฉีดสารเข้าไปอย่างเดียวนะมันจำเป็นที่คนไข้เนี่ยจะต้องมีร่างกายที่แข็งแรงนะฮะซึ่งพวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะต้องสัมพันธ์กับเรื่องของตัวโภชนาการการดูแลสุขภาพโดยรวมของคนไข้